สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่มาร์คก็จะกลับ แอล เอ แล้วนะจ๊ะทุกคนจ้าช่วงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ ก็คือ สิบโมงกว่าๆที่ผ่านมาก็คือพี่มาร์คนะคะ ได้ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะเดินทางกลับ แอล เอ แล้วนะจ๊ะทุกคน มันรู้สึกใจหวิวๆเหมือนกันนะเว้ยทุกคนแบบพี่มาร์คอยู่เมืองไทยมาเกือบเดือนอ่ะเธอ ถึงแม้ว่าพี่มาร์คมารอบนี้เราจะไม่ได้เจอพี่มาร์คเลยก็ตาม แต่ก็คือแบบได้ดูพี่มาร์คผ่านสื่อผ่านโซเชียลต่างๆ ก็คือเราก็มีความสุขมากแล้วเว้ยอยากจะบอกพี่มาร์คว่าขอบคุณมากๆที่มาสร้างความสุข สร้างช่วงเวลาดีๆ ความสนุกสนาน สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับเหล่าอากาเซ่ในช่วงปีใหม่ พวกเราเหล่าอากาเซ่ทุกคนก็จะจดจำช่วงเวลาดีๆนี้ไว้ในใจเสมอ พี่มาร์คมาไทยรอบนี้อยู่นานมาก แต่เราไม่มีโอกาสได้เจอพี่มาร์คเลย เดี๋ยวไว้เจอกันตอนทัวร์คอนเอเชียที่จะมาที่ประเทศไทยนี้นะพี่มาร์คนะ ช่วงกลางปีเดี๋ยวไว้เจอกันนะ ส่วนอากาเซ่คนไหนก็คือเริ่มเก็บเงินได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะจ๊ะ เพราะว่ากลางปีพี่มาร์คบอกแล้วว่าพี่มาร์คจะมีทัวร์คอนเอเชีย ซึ่งประเทศไทยก็คือหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนเธอ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่มาร์คเดินทางปลอดภัยนะคะ ทุกอย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็ถึง แอล เอ โดยสวัสดิภาพนะคะ รีบๆกลับมาประเทศไทยนะ อากาเซ่ที่ประเทศไทยรออยู่นะ รอทัวร์คอนเสิร์ตเอเชียของพี่มาร์คอยู่นะ รอที่พี่มาร์คจะมาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยอยู่นะ Safe flight นะคะพี่มาร์ค แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆอากาเซ่ทุกคนนะคะ ที่เป็นทีมสนามบินไปส่งพี่มาร์คนะคะ ในการไลฟ์สดต่างๆ แล้วก็ในการถ่ายรูปมาให้เหล่าอากาเซ่ที่อยู่ทีมหน้าจออย่างเราได้รับชมกันก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยขอบคุณคลิปจากพี่เกดคนน่ารักของเราด้วยนะจ๊ะ